สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาหาเสบียง <laughs> ไว้เมียกินกรุงเทพฯ เด้อพี่น้อง ก็สิได้หลายอย่าง นี่ล่ะ นี่ล่ะ กำลังทำการ
แสดง
ทำการแสดงหาวัตถุดิบ หรือว่าเสบียงพุ้นนะ เต็มท้ายรถ ไปพี่น้อง ขั้นตอนแรกเฮาก็สิมาล้มกล้วยก่อนเด้ เครือแรกกำลังดึงอยู่นี่ แม่กำลังตัดให้อยู่นี่ เจ้าจักเครือลูกพะนะ สามเครือไปเลยเพิ่นว่า แต่เบิ่งเด้อพี่น้อง เอา
ถ้าเราบอกเอาหมดนี่ก็จะให้หมด
ให้เบิด ถ้าสิบอกว่าเอาเบิดก็ให้เบิดพี่น้อง แม่ข่อยบ่แพง อยากได้หยังขนเอาโลด พุ้นนะ กำลังซูลงซอยกัน เอา ฮับ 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 ละฮับ ดิซั่น ฮับพะนะ จักสิฮับจั่งใด เครือเป็นไงเลยสิทับคอลูก พุ้นนะ ตัดเชิบเชิบไปเด้ ไปพุ้นนะ พัวบาดเดียวขาดสองท่อน
เกือบทับกระท่อม
ยกยก เกือบมันล้มใส่กระท่อม กระท่อมเพิ่นก็ห่วงห่วงเด้ นี่เครือแรกมาแล้วพี่น้อง มันก็โลดใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอา
หนักเด้อนี่
หนักแล้ว ยกผู้เดียวบ่ไหวเนาะ
หักแล้ว หักแล้ว
นี่เครือที่สองพี่น้อง ดึงลงอีกแล้วพุ้นนะ อันนี้หลังบ้านเด้อนี่ หลังบ้านรถเองพี่น้อง มีแต่ป่ากล้วย บ่อึดอยู่อึดอยากเลยบ้านเฮา เครือที่สอง มันจะมีเครือที่สามตามมา นี่เครือที่สามหล่นพรวดลง โอ้ย หับ
ต้นกล้วยเหมือน
หับก็บ่ไหว
เหมือนต้นมะพร้าวอะ
ต้นกล้วยก็สูงสูง มันบ่เอนเด้ ก็นี่มันสูง มันสั้น นี่มีกล้วยสุกคาเครือ กำลังแง้มเบิ่งอยู่ โอ้ย แตกบ่น้อกล้วยกู เพิ่นว่า จักแตกบ่แตกซ้ำเบิด
แตก มาฮอดกรุงเทพ
มาฮอดกรุงเทพฯ สุกเบิด ตากแดดมาเหี่ยวสั่น โอ้ย หวาน
ขับรถกี่ชั่วโมงคะ
12 ชั่วโมง อ้อมประเทศ อุ้ย หลุดมือ เอา เอา ยกไหม ยกไหม เอาให้มาผากซอยไว้ให้มาหัวเราะ นี่มือดีพี่น้อง มาแล้วมือดี
อันนี้เล็งไว้ตั้งแต่วันมาแล้ว
เล็งไว้ หาซองไปซองมา อุ้ย กล้วยสุกคาเครือ เพิ่นว่า ไปพี่น้อง เขาก็สิเอาเขาไปขายเติมค่าน้ำมันนี่บัดนี้ <laughs> เอายกยก เพิ่นว่า โอ้ เพิ่นน่ะ เบิ่งสันเอาโลด กินหลายก็ยกได้เด้อพี่น้อง ลงมาหับข้างล่าง คอยเด้อ อันคันซานเหล้าหักนี่คือสิเฮอีกวะ
เอาแก้ข่าวแม่บ่ได้เอาไปขาย
เอาบ่ได้ไปขายเด้อพี่น้อง เอาไปหว่าน บ้านแหวนเพชร อันนี้หมู นี่เศรษฐกิจพอเพียงหลังบ้าน
อันนี้หมูกี้เหรอ
อันนี้หมูกี้
อันนี้หมูแคะ
เออ นี่หมูแคะ นี่ตัวน้อย นี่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  หมูป่า มึงเถอะ คิดไว้ในใจ อุบอุบอุบ
กินใบตองดี
กินใบตองดีดีเนาะ ไปพี่น้องแบกเขาไปไว้ เสียไปผายบ้านแหวนเพชรเสียไปบ้านเฮ็ดแนว ทำข้าวปลูก บาย
ปลูกข้าวเหนียว
พุ่นนะพี่น้องเบี้ยลำปั๊มง่ายไปต่อไปเฮ็ดพันธุ์บ่พุ่นนะ หนักเอาเบาสู่เด้อข่อย อย่าว่าเขาบ่เอาถ่านเด้อ เอาเป็นกระสอบพุ่นเด้อ คนเอาถ่านนะเนี่ย
อันนี้เอาถ่านของแท้
เออเอาถ่านคักๆนะแม่ก็ต้องเปลี่ยนกระสอบให้กระสอบนะมันพุยแล้ว
มักเฮ็ดกับข้าวเนาะ
มาเฮ็ดกับข้าวเที่ยแก๊สเบิดนี่ก็แก้ขัดได้นี่ ต้มปิ้งย่างได้เบิด ในอันถ่านนี่แต่ว่าเตาแก๊สนี่ย่างบ่ได้เด้บ่หอมเนาะ
บ่แซ่บ
พุ่นนะ ว่าจะจักสองสอบไปเกรงใจแม่ <laughs> เอาในบ้านเสร็จเขาก็สิออกไปทงหน้าเด้อพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทงไร่ทงนา อันนี้ก็สิเป็นสวนผักคุณยาย
คุณยายอะไรคะ
คุณยายน้อยค่ะ นี่พุ่นนะบักเขือเลนกำลังเก็บอยู่อ่ะเก็บเธอเก็บฉันสิถ่ายพุ่นเด้
งาม
ถ้าเบิ่งหน้าแหวนเพชรเด้อพี่น้อง
ยานดำเนาะ
แล้วเห็นแต่ตา
แดดอุดรแห้งคัก แดดแบบร้อนแบบเหมือนตกนรกอะ
ซ้อมตกนรกกูสั่งกางเกงลายหมาเห่า
ลายหมาฮอต
หมาเห่า
หมาฮอต
หมาเห่าคักๆนี่ล่ะลองย่างผ่านหมาหมาเห่าเลยเด้นี่
บ่ละ
กำลังเก็บเธอเก็บเก็บเธอเก็บนะ
ตอนไปนี่ตอนเที่ยงแบบแดดเปรี้ยงๆ
กำลังแดดแบบโอ้ยแต่เว้นตรงหัวพอดีเลย สิเป็นลม บักเขือเลนก็อยากได้แดดก็ฮ้อน เบิ่งสีเสือเพิ่น
เสื้อช่องนะเนี่ย
เขียว นะ
สนุกมาก
เออ เก็บนี่มันขนาดเลยอันมันโดกเนาะแดงเต็มอยู่
มันหนักจนล้มเหรอ
ที่จริงที่จริงมันต้องเป็นข้างแล้วมันสิย่อนลงมาเขาเก็บง่าย
เนี่ย
นั่นนะพวงหนึ่งเบิ่งพี่น้อง
ตำส้มตำแซ่บนัวอีหลีเด้อ
พุ่นนะอุ้ยเก็บเอาเก็บเอา เก็บไปเก็บมาได้กระตาหนึงอีหลีเด้
เก็บเหมือนของตัวเองอะ
สวยมาก
ยายก็มาช่วยเก็บเด้ออุ้ยสวยมาก
เอ้ย สะอึนสะอ่อนค่ะ
เหมือนผลไม้ชนิดหนึ่งเลยอะ
ตำบักหุ่งแซ่บ
มะเขือเลน
มะเขือเป็นผักเนาะ
ฮะ
เป็นผักใช่ไหม
เป็นผัก พุ่นนะพี่น้องรอติดตามเมนูตำบักหุ่งมะเขือเลนบ้านๆ
เป็นพวงเลยอะ
พี่น้อง
ต้องเรียกต้องเรียกมะเขือพวงไข่
สะอ่อนงาม มะเขือเลนแล้วบ่พอได้ขาดบักหุ่งยายก็ว่าต้อยเอาต้อยเอาพุ่นนะ
มานี่ได้หมดเลยอะ
กรอบบ่กรอบไม่ต่อซื่อๆก็ล้นแล้วบักหุ่งหรือมันเหี่ยวอยู่แล้วบุ
ไม่มะหุ่งนี่กรอบมาก
เออยำนะก๊อกก๊อกก๊อกรอติดตามตำบักหุ่ง
กัดแขวให้ยัง
นะ
ถ้ามี50ลูกเอ้ยถ้ามีเยอะกว่านี้ก็จะเอาเยอะกว่านี้เพราะมันมีแค่2ลูก
มีเท่าใดก็หวดไปเบิดเบิ่งบักฮู้บักอันม่วงบักม่วงก็ขึ้นเอาปันต้นของเจ้าของเอาโลดนะขึ้นแต่ขึ้นเอาหน่วยนี้หน่วยใหญ่ๆหน่วยนี้หน่วยนี้พุ่นเด้ คันหักลงนี่นี่ไผสิรับกันฉันนี่พุ่นนะ
เขาอาจจะจงไว้ก็ได้นะแต่เราเห็นเราเก็บเลย
นะขามงานั่นงานี่ส่งแตกเป่าซะเนาะ
นะ
มันหวดลงมาพุ่นนะ
เก็บจนสังกะสีบาทอะสู
เก็บสักสีบาดตาคนหลับ สี่หน่วยนั่นหน่วยนี้หน่วยนี้หน่วยนี้
บอกว่าพอแล้วพอแล้วก็เก็บอยู่นั่นล่ะ
ปากแต่ว่าบอกว่าพอแล้วมือก็สิหน่วยนั่นหน่วยนั่นพุ่นเด้
แต่นั่นไง
พุ่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะหน่วยแห่งหน่วยใหญ่
เดี๋ยวสิแบ่งไปให้
แล้วสิแบ่งไปสู่หมู่กินนี่แหละเอามาสู่หมู่กิน
อะไร กินคนเดียวไม่หมดหรอก
กินบ่ทันดอกพี่น้องมันเหี่ยวก่อน หนักดินี่
นี่เป็นพวงเลย
พวงละ3หน่วย4หน่วยมันพวงแท้ๆมันน่ะไป10หน่วยเอาบ่ถึงมันสูง อันนี้สิเป็นมะม่วงอัน3ฤดูเด้อพี่น้องกรอบๆสมแน่บ่สมหลายสมพอดีพอแซ่บ
สมโพธิ
สมพอดีนี่ล่ะเนี่ย
สม
อันนี้หลานมึน
ชื่อคิมล็อกเด้อ
ครีมหลอกกับแซมเปียน
ทำไมถึงตั้งชื่อคิมล็อก
พรเป็นสร้างแอร์
เอาดี
อันนี้บักม่วง
ปาด
ที่เก็บบ่หันแล้วพี่น้อง
ได้เป็นกระสอบปุ๋ยหมด
เก็บคาเด็กเขาเดียว มาเบิ่งนี่หน่วยใหญ่ๆเด้นี่
มะเขือเลน
มาคือเลนได้หอดยอดบักมะละพุ่นอันนี้ก็สิเมื่อบานละพุ่นนะ
<laughs> ใจเย็นมาก
slow motion
<laughs>
slow motion รับลมเนี่ยมันรับลมรับแดด
อันนี้มะม่วงแก้ว
อันนี้บักม่วงแก้วบ้านเฮาพี่น้อง แซ่บคือกัน
อืม
อันที่กินอยู่หลังรถนั่นล่ะสดๆจากต้นคือกันพุ่นนะเอาทื่นเอาทื่นเอา
อืม
อันนี้ก็สิเป็นบักเขือเลนอันที่เฮาเก็บว่าหั่นนี่ล่ะพี่น้องอันนี้เก็บแล้วล้างน้ำแล้วเตรียมแพ็คลงถุงแล้วนี่
อืม
นี่พุ่นนะอันนี้ก็สิเป็นเก็บมาเริ่มเก็บมาร่วมกันแล้วล่ะพี่น้องอันนี้ก็ขี้เหล็กต้ม แม่ต้มให้ไปฮอดก็แกงแล้วเด้อล่ะพุ่นนะ อันนี้ก็สิเป็นปลาแห้งตัวใหญ่ๆปลาแดดเดียวพี่น้อง แห้งแล้วเหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะ
ไปอีซบ
อันนี้ก็บักพร้าว บักพร้าวบักอื้อกะว่าสิบ่ซื้อกะทิเลยพี่น้อง กะว่าสิบ่ซื้อหยัง ก็คือประมาณว่าติดเกาะ5 เดือนก็อยู่ได้
อืม
นี่อันนี้ก็บักอื้อ เป็นหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
สี่ลูกเหรอ
4หน่วย บักหอย
ไม้ขัว
หอยขัว รอติดตามเมนูบักหอยขัวเฮาสิมาในเมนูอีหยังพี่น้อง หลายคักโอ้ยเก็บ
แกส่งไปให้อยู่
มะขามเปียกไปนี่
อันนี้บักขามเปียกกินมื้อนี้ขี้หยอดใส่ส่ง
อันนี้ก็ใบตองเอาไปทำขนม
อันนี้ใบตอง บักพริก
พริกกะเหรี่ยง
แห อันนี้แหสิไปให้แหวนเพชร
เอาไปหว่านแห
ไปหว่านแห อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดอง เฮาก็สิมีเมนูดองเอง กินเอง
อันนี้มะเขือ เอ้ย
อันนี้บักม่วง บักม่วงกระสอบนั่นละ
ทำไมไปทั้งวัน
แต่ว่ามารีวิวรวมเนาะ นี่พี่น้อง
นี่ก็กล้วยที่
นี่ก็กล้วยที่เฮาตัดอยู่หลังบ้าน เริ่มท่อนมาแล้ว เตรียมอะไรแล้ว นี่ก็สิเป็นเสบียง อันนี้เตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง
เอาขึ้นกระบะแล้ว
ขึ้นกระบะแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางได้ จ้า สำหรับพี่น้อง มื้อนี้เสบียงเฮาก็มีส่ำนี้ล่ะ ก่อนจากกันมื้อนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเฮาแหน่เด้อจ้า ไปพ้อกันกรุงเทพฯ จ้า เดินทางปลอดภัยสู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีจ้า